มาแอบดูเด็กเล่นน้ำครับ อากาศหนาวแค่ไหนเด็กก็เล่นน้ำได้ ได้ยินเสียงสติวแล้ว สนุกเปล่า
ฮะ
น้ำหนาวไหม
หนาว ตรงนู้นหนาวไม่ต้องมา เดี๋ยวครับอยู่
น้ำเย็นไหมล่ะ
เดี๋ยวครับอยู่ฝั่งนู้น
น้ำไม่ลึกใช่ไหมลองยืนดิ โอเคก้าวพัตเตอร์อยู่นู่นเหรอ
เขาอยู่ฝั่งนู้นกันดิ
อ๋อสร้างเขื่อนนะ
ใช่ เขาสร้างเขื่อนกัน
สร้างเขื่อนใหญ่เลย
มีสองเขื่อน
มีสองเขื่อนใหญ่ ตรงไหนอีก
นั่งบางนี้หน่อย
ไหน น้ำนี้น่าเล่นเนาะ เอานั่นแม่สติลจับปลาแล้ว มาดูมาดู
เดี๋ยวแพ้
ไหนปลา โหตัวเบลเลอร์เลยอะ ตัวใหญ่เต็มถังเลย
ไม่เห็นมีกุ้งเลยพัตเตอร์
ปลาอะไรก็ไม่รู้ น้ำใสน่าเล่นดีอะน้ำตื้นด้วย
น้ำมาจากอ่างเก็บน้ำมันจะออกได้ไงใช่หรือว่า ตอนนี้ใกล้ที่สั่งแล้ว
น้ำเย็นเนาะ
ตรงนี้เราขุดหลุมเป็นลึกตรงนี้เราขุดหลุม ไป เร็วคุณเด็ก ขุดเอามาสร้างเขื่อน ขุด
น้ำใสมาก
แล้ว น้ำใสเพราะว่าเราขุดเนี่ย ถ้าขุดได้แล้ว